ช่วงต่อจากนี้พี่หวานก็มีเขาเรียกว่าเป็น success story นะคะ เรื่องราวของวิทยากรท่านหนึ่งค่ะ ที่เขาใช้ชีวิตของการเป็นมนุษย์เงินเดือนมาถึง 16 ปีนะ แล้วชีวิตเขาเป็นยังไง แล้วเขาเจอจุดเปลี่ยนยังไงบ้าง เดี๋ยวเขาจะมาแชร์ให้ฟังนะคะดังนั้นก่อนที่จะพบกับท่านนะคะ เชิญพบกับนะคะ VTR แนะนำค่ะ คุณทัพพ์นริศ ฟ้าคะนองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ขวัญ
สวัสดีค่ะ ก็อยากให้โอ้โหนั่งดู VTR เพลินมากเลยนะคะ <laughs> อยากให้ตองแต่งแนะนำตัวเองให้เพื่อนๆรู้จักนิดนึงค่ะ จบอะไรมาทำอะไรมาก่อนบ้างเชิญค่ะ
สวัสดีครับตองแต่งครับทัพนริศฟ้าคะนองครับผู้จัดการภาคอาวุโส Victory Luxury 591 ครับจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีบริหารธุรกิจครับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับแล้วก็หลังจากที่เรียนจบครับก็เริ่มทำงาน ให้กับบริษัทเอกชนโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งนะครับทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการครับแล้วก็ถูกปรับเปลี่ยนไปย้ายไปทำงานที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลครับทำงานในด้าน HRM ด้าน Management ด้านสวัสดิการประกันสังคมประกันกลุ่มครับอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ HRD ครับทำงานเกี่ยวกับเรื่องอบรมสัมมนาครับแล้วก็ Organize ทั้งหมดนะครับส่วน HR E ก็คือ Recruitment ครับในด้านการสรรหาบุคลากรเข้าบริษัทรวมถึงการสัมภาษณ์งาน บรรจุเข้าทำงานแล้วก็ ผ่านการทดลองงานครับแล้วก็ วนลูปทำอย่างเงี้ยครับ3ฟังก์ชันนี้แล้วก็วนไปถึงไปทำงานกับบริษัทในเครือของบริษัทนั้นด้วยครับก็ทั้งหมดก็16ปีเหมือนที่ขวัญกล่าวเริ่มต้นเลยครับพี่ขวัญ
ค่ะ 16 ปีแห่งความหลังชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ ดูแล้วจริงๆก็คือชีวิตเติบโตนะ เพราะว่าเริ่มจากธุรการดูแลฝ่าย HR ใช่ไหมคะ แล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาจนอยู่ในตำแหน่งของฝ่ายบุคคลอะไรที่ใหญ่โตชีวิตเป็นยังไงบ้างคะชีวิตลูกจ้าง
ใช่ครับ ก็เหมือนที่บอกครับว่าพี่ขวัญอยู่ทั้งหมด16ปีเนี่ย มันเป็นแค่ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคล นะครับ อันนี้ย้ำเลยนะว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่ได้เป็น manager เนาะทีเนี้ยทำงานมาหมด 16 ปีน่ะทำให้เราเจอรู้ว่าการเติบโตของเราเนี่ย วงจรพนักงานนะครับพี่ขวัญถ้าเกิดเราอยู่ฝ่ายบุคคลเนาะจะขอแชร์ว่าวงจรการทำงานของพนักงานฝ่ายพนักงานประจำเนี่ยก็จะมีวงจรหมด3วงจร วงจรแรกคือ 26ถึง35 ปีเนี่ยมันเป็นช่วงที่เรียนรู้เริ่มทำงาน เริ่มแบบงานนี้มันใช่ไหมมันโอเคไหมอย่างเงี้ยครับ
อืม
ส่วนวงจรที่2คือ 36ถึง45 อันเนี้ยมันเป็นช่วงที่ต้องเติบโตแล้ว อย่างน้อยอะตำแหน่ง Manager Senior Manager AVP GM น่ะมันต้องได้บรรจุณตอนนั้นแล้วเนี่ยครับ ลองสำรวจทุกท่านดูนะครับว่าเราอยู่ career path ไหนแล้วตกระดับหรือยังอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีก part นึงก็คือวงจรสุดท้ายก็คืออายุ 46ถึง55 หรือ 60 ปี มันเป็นวงจรที่บอกว่าเติบโตเต็มที่ละเข้าสู่วัยเกษียณ ช่วงรอเกษียณนะครับพี่ขวัญบริษัทเขาจะเกษียณ55
อืม
หรือ 60 อย่างเงี้ย มันเป็นช่วงที่เขาจะได้รับเงินก้อนหนึ่งจากการเกษียณประมาณ10 เท่าของเงินเดือนอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ครับวงจรของการทำงานทั้งหมด3วงจรเนาะส่วนด้านเรื่อง รายได้ เพราะเอิญถ้าเกิดว่าอย่างของตองแต่งเนี่ยเทียบแบบว่าเราทำงานตั้งแต่จบมา 16 ปีเนี่ย ไม่เคยย้ายบริษัทเลยพี่ขวัญไม่เคยย้ายปุ๊บเนี่ยทำยังไง
สตาร์ทเงินเดือนเท่าไหร่ตองแต่งตอนสตาร์ทจบปริญญาตรีมาหนูได้เงินเดือนเท่าไหร่
เงินเดือน 9,000 บาทครับพี่ขวัญ
<laughs> อุ้ยมากกว่าพี่ตั้ง5,000เนี่ยพี่ได้8,500
ก็ 16 ปีย้อนหลังนะก็
แล้ว
9,000 บาทก็ถือว่าตามมาตรฐานอย่างเงี้ยครับ
16ปี ค่ะแล้วก็ขึ้นยังไงคะจาก9,000เป็นยังไงบ้างวงจรการขึ้นของเงินเดือน
วงจรการขึ้นทำงานใช่ไหมครับพี่ขวัญแต่แต่ละปีเนี่ยเขาก็มีการเรื่องประเมินผลการทำงานเนาะก็จะมีให้หัวหน้าประเมินผลการทำงานแล้วว่าปีนี้เราทำงานเป็นไงบ้าง พอสรุปแล้วก็จะคัดมาเป็นเกรด วันนี้คุณอยู่เกรด A ถูกปรับ 10% ของปีหน้า เกรด B 5% เกรด
อืม
C 3% ฉะนั้นอ่ะใน1ปีเนี่ยมันจะเหมือนกับแผนกหนึ่งมันจะมีเค้กอยู่ก้อนหนึ่งสำหรับปาร์ตี้กันนะพี่ขวัญ
เออเออเออ
คนนี้ได้หน้าเค้กไปแล้วอ่ะเราก็ต้องไปอยู่ฐานเค้ก เช่น ปีนี้เราอยู่เกรด
เออ
A แล้วเนี่ย ปีหน้าจะ A ซ้ำไปได้นะต้องไปอยู่ฐานมันอ่ะ
ก็ฉันทำงานดีมากฉันควรจะต้องได้เอทุกปีอ่ะ
จริงๆแล้ววงจรพนักงานประจำนะพี่ขวัญมันเป็นอย่างนี้จริงๆเค้กก้อนหนึ่งแบ่งกันปาร์ตี้ครับปีนี้คุณ
อืม
A อ่ะปีหน้าคุณจะ A ซ้ำไม่ได้นะทั้งที่งานคุณเหมือนเดิมหรืออาจจะเก่งขึ้นกว่าเดิมอ่ะต้องไปอยู่ B หรือ C อย่างเงี้ยครับทั้งที่ก็งานมันก็เหมือนเดิมอย่างเงี้ยอันนี้มาแชร์ด้านฝั่งที่เป็นฝ่ายบุคคลเรื่องแบบเราเห็นโอเวอร์วิวมาหมดแล้วอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมก็คือค่ะ
วันนี้เราก็เลยเห็นวงจรของมันทีเนี้ยถ้าอยากจะเติบโตมากกว่านี้ล่ะโอเคได้ปรับระดับปรับ PL หมายความว่าจาก Senior Officer จาก Officer เป็น Senior Officer เนี่ยคุณต้องถูกการโปรโมท ผลงานดียังไงบ้างซึ่งโปรโมทเยอะมากทำผลงานเยอะมากครับกว่าจะได้ปรับเนี่ยอย่างน้อย 10-15% ของเงินเดือนแค่นั้นครับพี่ขวัญ
อืม
ทำให้อ่ะหรือไม่ก็พอปรับรอบนี้ปุ๊บรออีก 3-5 ปี คุณถึงจะได้โปรโมทอีกครั้งหนึ่งฉะนั้น5 ปีโปรโมท5 ปีโปรโมทอย่างเงี้ยครับฉะนั้นอ่ะ มันก็รู้สึกว่ารายได้ครับ มันน้อยกว่ารายจ่ายนะตอนนี้ครับพี่ขวัญพอรายได้มันน้อยกว่ารายจ่ายเนี่ยเป็นยังไงครับพี่ขวัญ พนักงานออฟฟิศชีวิตติดลบเนาะ
เพราะว่า พี่ขวัญจำได้ว่าตองแต่งบอกว่าตอนที่เงินเดือน 9,000 น่ะไม่มีหนี้แต่พอเงินเดือนไปถึง
ใช่ครับ
30,000 เป็นยังไงบ้างคะชีวิต
เมื่อเหมือนที่บอกว่าเราโตไม่ทันกับรายได้ครับพี่ขวัญฉะนั้นน่ะเราก็จะติดวงจรเรื่องหนึ่ง
เออ
เอาเงินอนาคตมาใช้ คือบัตรเครดิตครับตอนนั้นตองแต่งมีบัตรเครดิตทั้งหมด7ใบ สิ้นเดือนมาพี่ขวัญไม่อยากจะให้เงินเดือนมันออกเลยอ่ะเพราะว่าไม่รู้จะบริหารอะไรมันก่อนเนี่ยไม่รู้จะจ่ายบัตรเครดิตก่อนไหมจะจ่ายบ้านก่อนไหมอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยพอเรามีหนี้ต้องจ่ายบัตรเครดิตใช่ไหม7ใบอ่ะทำไมก่อนต้องวิ่งแบงค์พี่ขวัญเข้ากสิกรกดกสิกรจ่ายกรุงศรีกดกรุงศรีจ่ายอีออน ซึ่งรวมบัตร7ใบเนี่ยมันมีแบบดอกเบี้ยประมาณ 8,000 บาทอ่ะคือเงินเดือน 35,000แต่หายไปแล้ว
โอ้
8,000 อ่ะ แล้วมันก็เป็นวงจรวนลูปไปอย่างเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับทำให้รู้สึกว่า
อืม
รายจ่ายมันเริ่มแซงรายได้ครับพ่อแม่ไม่เคยให้ได้เงินใช้เลยครับนำซ้ำอ่ะต้องไปหยิบเงินพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดมาใช้ด้วยนะครับพี่ขวัญ
อืม อืม
เนาะแล้วก็เครียด
อืม
แล้วก็เริ่มหาอะไรมาทำแบบหลายๆท่านอาจจะต้องทำเหมือนต่างๆเนาะเริ่มขายลองดูซิว่าอาชีพเสริมขายของออนไลน์ขายเสื้อผ้าขายของตลาดนัดน่ะขายของออนไลน์เนี่ยบางครั้งครีมอันหนึ่งอ่ะเราต้องการซื้อวงเงิน100,000 บาทเนี่ยเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นแค่ 3% แต่ถ้าคุณได้ 5% ล่ะก็ซื้อที่ 300,000 บาทอย่างเงี้ย เงินก็ติดลบอยู่แล้วพี่ขวัญแล้วมันก็ต้องเอาเงินมาลงทุนอีก
อืม
ทีเนี้ยหลังบ้านเนี่ยครีมเครื่องสำอางเต็มหลังบ้านเลยคอลลาเจนอะไรเงี้ย เขาก็ทำโปรโมท marketing เราแต่แรกๆ
แสดงว่าแสดงว่า แสดงว่าตองแต่งน่าจะเคยทำ MLM ด้วย
ไม่เหลือพี่ขวัญ
เหลามาสิคะเป็นยังไงบ้างคือพี่หวานเชื่อว่าพอมันเป็นหนี้อ่ะคือต้องชื่นชมนะว่าเราก็ต้องพยายามแบบกระตือรือร้นในการหาทางออกเนาะชีวิต MLM เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ LLM ก็คือเหมือนกับบอกว่าเขาก็จะให้เราลงทุนในระดับหนึ่งซึ่งเราต้องมีเงินอย่างน้อย50,000ขึ้นไปอะครับพอ 50,000ปุ๊บเนี่ย
อืม
มันคอมมิชชั่นกลับมาประมาณ 1,500ครับ ซึ่งเราก็ต้อง over มากกว่านั้นก็คือจะได้ 1,500 ก็ได้ 3,000 ก็ต้องลงทุนไป100,000ทีเนี้ย marketing เขาอ่ะเขาจะทำให้เราแค่แรกๆเท่านั้น
อืม
ที่เหลือน่ะพอเขาปิดออเดอร์หมดแล้วคือว่าเขาอาจจะ ได้ผลระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็จะปล่อยให้เราอะเทสินค้าออกมาซึ่งมันต้องติดลบอยู่แล้วครับพี่ขวัญเงินก็ติดลบอยู่แล้วทุนก็ต้องไปจมอยู่กองกับติดลบอยู่แล้วมันก็เลยแบบมีกับความเครียด
อืม
ชีวิตมันไม่ flow แล้วก็วงจรมันก็ออกมาจากวงจรนี้ไม่ได้สักทีไงครับพี่ขวัญ
อืม ค่ะ ค่ะโอ้ต้องบอกว่าน่าจะเป็นชีวิตคนส่วนใหญ่พี่ขวัญก็เคยผ่าน moment ของตองแต่งนะแต่พี่ขวัญทำงานประจำแค่7 ปีแล้วโชคดีไงที่ตัด ปลดแอกตัวเองออกมานะคะแสดงว่า ก็พยายามไปหาโอกาสไปทำ MLM ไปลงทุนขายของแต่ก็กลายเป็นทุนหายกำไรหด ยิ่งลงยิ่งจมยิ่งเป็นหนี้ถูกไหมคะตอนนั้นเคยเป็นหนี้สูงสุดเท่าไหร่ตองแต่งตอนทำงานประจำ
ใช่ครับ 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 800,000 บาทครับพี่ขวัญรวมๆแล้ว
โอ้ ด้วยเงินเดือน30,000กว่านี่แทบจะเครียดเลยนะ800,000เนี่ย
ใช่ครับพี่ขวัญ
ค่ะทีนี้คำถามต่อมาคือแล้วเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตได้ยังไง
ก็เหมือนที่บอกครับว่าเมื่อเราเครียดนะครับพี่ขวัญ พอเครียดปุ๊บเนี่ยชีวิตมันก็รู้สึกว่ามีหนี้สินบวกกับช่วงนั้นน่ะ พี่ชายครับเสียชีวิตประสบอุบัติเหตุครับไปดูแลพ่อแม่ต่างจังหวัดอ่ะทีเนี้ยพี่ชายเสียชีวิตปุ๊บเนี่ย
อืม
ก็ทิ้งภาระหนี้สินก้อนโตอีกก้อนหนึ่งให้เราก้อนหนึ่งของเราก้อนสองของพี่ก้อนสามของพ่อแม่ มันเครียดอ่ะมันไม่มีทางออกทำอะไรก็ไม่ได้ไปหางานอื่นๆจะย้ายงานใหม่ก็อายุงานเยอะละจะบวกเงินเดือนไปอีก 20% ก็อาจจะไม่มีใครรับอย่างเงี้ยครับก็ พอเครียดปุ๊บเป็นไงพี่ขวัญป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุพอไม่ทราบสาเหตุเนี่ยจากการที่เราไม่เคยวางแผน ให้กับตัวเองเลยเรื่องประกันสุขภาพ วันนั้นนะครับคิดว่าตัวเองอ่ะเราอยู่พนักงานเอกชนเนาะสวัสดิการดีอยู่แล้วประกันสังคมก็มีประกันกลุ่มก็มีเบิก OPD ก็ได้ตามสัดส่วนตำแหน่งของเรานะครับแต่วันที่เราได้ไปใช้จริงๆน่ะประกันสังคมที่เราเลือกโรงพยาบาลเอกชนดีๆอ่ะเขาถูกเราให้ไปอยู่อีกตึกหนึ่งอ่ะตึกเล็กๆหลังโรงพยาบาลพรีเมียมเขาอยู่ตึกนี้ใช่ไหมเราไปอยู่ประกันสังคมตึกเล็กๆอ่ะไปแล้วตั้งแต่8 โมงเจอหมอ10 โมงกว่าจะรับยาอีกทีบ่าย 2กลับบ้าน4 โมงเย็นอ่ะคือ OPD ครั้งหนึ่งอ่ะของประกันสังคมอ่ะไปรอแบบเกือบ12 ชั่วโมงพี่ขวัญ สภาพเราคือ เหมือนถ้ามันรอได้มันก็รอได้ใช่ปะแต่ถ้ามันแบบเจ็บปวดบางครั้งมันรอไม่ได้อะเราไม่สามารถเลือกได้อะ ทีเนี้ย พอมันเป็นอย่างเงี้ยเจอคุณหมออายุรกรรม1 7 วันกินยา14 วันมาอีก14 วันไม่หายกลับไปอีกเงี้ยครับวงจรมันเป็นอย่างเงี้ยคือพอเรารู้เลยว่าทำไมฉันไม่มีการวางแผนที่บอกว่าจะ walk in ไปพญาไทสมิติเวชแบบ OPD แบบ1 ชั่วโมงกลับบ้านทำไมไม่วางแผนซื้อ OPD ตั้งแต่แรกเนี่ยครับ บวกกับตอนนั้นอ่ะ มันหนักมากพี่ขวัญต้อง admit นอนโรงพยาบาลเลยครับ
อื
admit ปุ๊บเนี่ย
ม
โรงพยาบาลถามว่าคุณ มีประกันสุขภาพไหมประกันสุขภาพคืออะไรไม่เคยเห็นอ๋อเรามีประกันสุขภาพกลุ่มของบริษัทที่จัดให้เราก็เลยยื่นบัตรนี้ดูคุณหมอบอกว่าอ๋อเรามีประกันกลุ่มใช่ไหมมีประกันสุขภาพใช่ไหมคนเขาก็เลยเลือกหมอเฉพาะทางที่มาดูแลเราเลยจากที่เจ็บปวดมาก็นานประมาณ2 เดือนอ่ะหามาใส่ไม่เจอแล้วมาเจอคุณหมอเฉพาะทางปุ๊บเนี่ย รักษาตรงโรค หายแล้วไงพี่ขวัญวงเงินไม่พอครับ <laughs> ประกันกลุ่มวงเงินไม่พอ
ซึ่งเราไม่เคยรู้เพราะ เราไม่เคยป่วยเราไม่เคยรู้ว่ามันวงเงินไม่พอจากประกันกลุ่มถูกไหมคะ
ไม่เคยเช็คด้วยครับว่าประกันกลุ่มวงเงินมันไม่พอ ทีเนี้ยพอไม่พอปุ๊บไงจ่ายตังค์ส่วนต่างออกไปอย่างเงี้ยพอกลับมาแล้วปุ๊บเนี่ยร่างกายแข็งแรงดีละก็เลยเริ่มมองหาประกันสุขภาพกับตัวเองสักเล่มหนึ่งก็คือพอดีอ่ะช่วงนั้นประกันกลุ่มเราน่ะเปลี่ยนมาเป็นของอาริอันอยุธยาปีแรกก่อนหน้าก็เป็นสีแดงสีชมพูสีน้ำเงินอย่างเงี้ยครับพออาริอันปีแรกปุ๊บเนี่ยคุณจารวีพี่จ๋าครับเป็นผู้ที่แนะนำเสนอประกันกลุ่มของเราก็บอกพี่จ๋าครับต้องอยากจะซื้อประกันสุขภาพกับตัวเองสักเล่มหนึ่งพี่จ๋ารบกวนมาพบที่ออฟฟิศหน่อยได้ไหมครับอย่างเงี้ยครับ เป็นไงเรียกพี่จ๋าขับป้ายแดงมาซื้อประกันสุขภาพ
พี่จ๋าก็ขับเบนซ์ป้ายแดงไปเลยใช่ไหมคะไปถึงวันนั้นน่ะ
ป้ายแดงมาเลยใช่
จากที่จะคิดแค่เป็นแค่ลูกค้าแล้วทำไมถึงได้มาเป็นตัวแทนล่ะ
พี่ขวัญเหมือนที่บอกว่ามันเงินมันติดลบใช่ไหมเงินเดือนก็ไม่มีบัตรเครดิตก็เต็มอ่ะจะเอาเงินไหนซื้อประกันสุขภาพอีกใช่ไหม ทีเนี้ยเราอยากต้องการซื้อราคาทุนหรืออยากให้มันจ่ายน้อยลงอ่ะก็ต่อรองพี่จ๋าว่าพี่จ๋า ประกันเล่มนี้ขอซื้อราคาทุนได้ไหมพี่จ๋าลดเบี้ยให้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเรารู้ว่ามันมีค่าคอมมิชชั่นอยู่แหละแต่ไม่รู้มันเท่าไหร่เงี้ยพี่จ๋าว่าโอเคงั้นอ่ะตองแต่งก็มาสอบเป็นตัวแทนสิจะได้ซื้อประกันในราคาทุน
จ๋าเลยบอกว่า เออ อื
ราคาทุนคือ
ม
ซื้อในราคาทุนก็ให้มาอบรมสอบ1วันตองก็ตัดสินใจอบรมสอบ1วันได้รหัสปุ๊บก็ซื้อประกันได้ไหมกับตัวเองเบี้ย 14,000 บาทกับพี่ขวัญเป็น HS มาก่อนครับ
ค่ะตอนนั้นในปีไหนนะคะตอนที่ตองแต่งมา ปีอะไร
60ปลาย 59เริ่ม 60แล้วใช่ครับ
ปี 60 ปี60เนาะวันที่มาสอบอะคิดแค่จะสอบซื้อของตัวเองไม่ได้คิดจะขายใครแล้วอะไรถึงทำให้เราเริ่มต้นขาย
ใช่ครับ ก็วันที่พี่จ๋ามาส่งฟรีลุกให้ตองใช่ไหมครับก็มีการเซ็นรับฟรีลุกปุ๊บ7วันเงินมันเข้า เหมือนที่บอกว่า 14,000 คอมมิชชั่น 30% อ่ะมันประมาณ 3,400
อืม
เบี้ย 14,000 เราจ่ายเองแค่ประมาณ 10,000 หรือว่า 9,000 กว่าบาทเองเนี่ยครับก็เริ่มเห็นเล็กๆละแต่ก็ยังไม่ได้สนใจบวกกับตอนนั้นนะตองแต่งเริ่มเข้ามาสู่การเรียนรู้พี่จ๋าพยายามพาตองเข้าเรียนรู้ครับเช่น Smart Start BTC หรือ Open House เหมือนเราทุกคนฟังวันนี้ครับ พอมันเริ่มแบบลองเข้าเรียนอ่ะจริงๆแล้วก็เป็นนักเรียนที่ไม่ดีนะพี่ขวัญ Smart Start นี่ก็โดดบ้างอะไรบ้างเพราะว่าเราใจเรายังไม่เอาไง พี่จ๋าก็พยายามมากนะว่ามาเรียนหน่อยอันนี้มันดีนะเดี๋ยวพี่จ๋าให้แท็กซี่ให้มาเถอะอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อก่อนยังไม่มีรถนะ
โอ้ยโอ้แสดงว่าตอนแรกที่ต่องแต่งเข้ามาก็ไม่ได้เห็นโอกาสมากถูกไหมคะตอนแรกมีมุมมองกับประกันยังไงตอนที่มาสอบเป็นตัวแทนใหม่
คือเราไม่เคยเห็นมุมมองของประกันเลยเรารู้แค่ว่ามันเป็นประกันแล้วก็ ไม่ดีเหมือนแมลงสาบเหมือนพี่ขวัญพูดตอนแรกอะครับแล้วทีเนี้ย
ๆอืม
พอเราลองเข้าไปสัมผัส ของมันจริงๆได้เรียนรู้จริงๆอ่ะมันเหมือนกันเป็นการบริหารจัดการมากกว่าเนี่ยครับ ทีเนี้ยบวกกับห้องวิชาการมันช่วยหล่อหลอมเราอะครับอย่างพี่ขวัญก็เคยฟังพี่ขวัญสอน
อืม
TBC อยู่นะวันทุกวันเสาร์ครึ่งวันเช้าก็ไปเรียนอยู่นะ
เออเออเออ ค่ะ
ก็พยายามแบบขอบคุณตัวเองนะพยายามแบบมากอะดึงตัวเองตื่นเช้าไปแล้วก็ไปเรียนหนังสืออันนั้นอะ ครึ่งวันเช้าอะครับก็ได้ความรู้ได้มีอาวุธแล้วก็เริ่มเห็นแบบเริ่มเห็นคุณค่าของประกันชีวิต4เหตุผล5ขั้นตอนมันเริ่มมีเครื่องมือเล็กๆแล้วพี่ขวัญตองก็เริ่มลองออกไปขาย
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าขายแล้วแรกอะขายตลาดธรรมชาติตลาดธรรมชาติตองก็คือเพื่อนข้างๆโต๊ะนะครับจบ
อืม
Smart Start ปุ๊บไฟแรงมากแบบอยากจะขายลองดูซิอะไรเงี้ยก็เลยบอกขายกับพี่เก่ง
พูดยังไงพูดยังไงพูดยังไงไปพูดกับเขายังไง
พี่ เขานั่งข้างๆตองเนี่ยตองบอกว่าพี่เก่งครับสวัสดีครับตองไปอบรม Smart Start แล้วก็เป็นตัวแทนอาริอันมาครับ พี่เก่งช่วยฟังตองหน่อยว่าตอง role play การขายประกันสุขภาพเป็นไงบ้าง ก็ role play พี่เก่งว่าสุขภาพมันเป็นอย่างนี้ค่าห้อง
อืม
2,400 รักษา 20,000 ผ่าตัด 65,000 พี่เก่งมีน้องมีลูกเล็กอยู่น้องโบนัสน่ะซื้อประกันสุขภาพให้น้องหรือยังครับพี่ สนับสนุนตองเป็นลูกค้ารายแรกให้หน่อยอย่างเงี้ยครับอันนี้บท talk นี่ผู้บริหารพี่ๆเขาให้มานะตองก็พูดเทมเพลตตามนี้เลย
เออก็ซื้อไหม แล้วก็ซื้อไหมแล้วก็ซื้อไหม
อ๋อยายซื้อประกันสุขภาพให้กับน้องโบนัสไปแล้วครับค่ายสีแดง เมื่อสัปดาห์ก่อน
อ๋อ แล้วยังไงต่อ
ตองก็เงียบพี่เก่งก็เงียบ ต่างคนต่างเงียบปุ๊บเขาก็ พี่อยากจะสนับสนุนให้ตองอยู่ธุรกิจประกันจะซื้อให้กับน้องมัดอีกเล่มหนึ่งค่ะอย่างเงี้ยครับก็ จบด้วยเมื่อก่อนก็ขาย HS เหมือนเดิมครับน้องมัดก็จบที่เบี้ย 16,000ครับพี่ขวัญ
อื
ถือเงินสดมาเลยวันนั้นอ่ะ
พอเริ่ม <laughs> พอเริ่มเห็นเงินอ่ะเราก็ให้เวลามากขึ้นเข้าเรียนมากขึ้นแล้วเห็นบอกว่าใช้เวลาไม่นานในการปรับเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ
อ๋อต้องย้อนกลับไปนิดนึงพี่ขวัญก็คือตองอะได้เรียนรู้โซเชียลมีเดียกับบริษัทใช่ป่ะฮะเรื่องการทำเพจการยิง
อืม
ad การทำหน้าเพจเราไงให้มันสนุกสนานแล้วก็การทักแชทลูกค้าเนี่ยครับฉะนั้นอะตองก็เลยไม่มีเวลาใช่ไหมพี่ขวัญทำงานออฟฟิศใช่ไหมเราไม่สามารถพบลูกค้าได้ฉะนั้นอะออนไลน์เราจึงสำคัญในการแชททักเปิดการขายออนไลน์นะครับพูดไม่รู้จักก็
อืม
น่ะมีคุณน้องมินนี่แม่มินนี่ครับทักแชทเข้ามาบอกว่าสนใจประกันสุขภาพให้กับลูก ตองก็เลยตามสูตรเลยครับนัดเจอ ลูกค้าที่บ้านไปหาเขาที่บ้านครับแล้วก็ เขาก็เล่าให้ฟังว่าลูกเขาป่วยด้วย RSV หมดเงินไปหมด 270,000 ตายแล้วพี่ขวัญต้องเตรียมเงินเตรียมแผนเอสมาแค่
อืม
20,000 อ่ะค่าตัด 40,000 อย่างเงี้ย เขารักษา 200,000 กว่าแล้วจะทำไงให้มันพอกับค่าใช้จ่ายค่ารักษาเขาใช่ปะ เผอิญตอนนั้นบริษัทร้อนแบ่งประกันเอ็กซ์ตร้า2 ล้านเหมาจ่ายมาให้ ซึ่ง
อืม
ได้เรียนผ่านแวบๆก็คือแบบว่าเป็นเด็กไม่ดีนะแวบๆนะฮะ ก็เลยท่องแค่ค่าห้อง 3,000 แพทย์ 1,100 ยากลับบ้าน 1,000 แค่นั้นเองเขาถามว่าแล้วพวกฆ่าเชื้อพวกวิสัญญีก็อยู่ที่2 ล้านเลยครับมันจำง่ายมากมันขายง่ายมากลูกค้าก็ตัดสินใจซื้อประกันเล่มแรกอยู่ที่ 46,000 ครับน้องมินนี่วันนั้นที่ปิดมาได้ครับด้วยประกันสุขภาพเอ็กซ่าทีเนี้ยพอกลับมาปุ๊บนั่งรถเมล์นะยังไม่มีรถนะนั่งรถเมล์กลับมาแล้วแบบว่าเฮ้ย
อืม ค่ะ
44,000 มันตอนนั้นคอมมัน 30% นะพี่ขวัญมันประมาณ 12,000 อ่ะ เอ๊ะ
อืม
ฉันทำงานแค่วันเสาร์วันเดียวอ่ะ วีคเดียวได้เงิน 12,000 อ่ะทำไมฉันไม่ทำกับมันล่ะมันเหมือนกับนั่งรถเมล์ไปแล้วชนกำแพงอ่ะพี่ขวัญกำแพงแบบทลายเลยอ่ะ <laughs> ทุกคนต้องหากำแพงแต่ให้เจอนะกำแพงของต่องมันทลายลงปุ๊บเนี่ยยังไงต่อรู้ไหม อยากจะเอาจริงจังกับงานนี้แล้วแหละทุกคนมันแบบทำไมไม่จริงจังกับมันล่ะมันมีรายได้นะแล้วก็ บอกพี่จ๋าว่าพี่จ๋าครับต๋องอ่ะอยากจะเข้าเรียนทุกฟังก์ชันเลยเพื่อให้การเรียนรู้เรามันคมขึ้นไปฟังพี่ๆเขาสอนแล้วก็กลับมาขายอย่างเงี้ยจนแบบว่าขายลูกค้าได้เยอะมากแล้วก็ เห็นผลงานดีเด่นพี่จ๋ากับพวกเลยให้ปรับตำแหน่งผู้บริหารครับพี่ขวัญ
อืมซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะพอเราจริงจังนะคะ
ใช่ครับก็ปรับตำแหน่งผู้บริหารในตุลา60สำเร็จครับพี่ขวัญ
ค่ะ โอ้สุดยอดมากๆนะคะแล้วช่วงแรกตองแต่งก็ยังคงทำงานประกันคู่กับงานประจำเนาะแล้วตัวเลขก็ดีมากๆบริหารจัดการเวลาใช้เวลาอะไรยังไงคะ
ครับ บริหารจัดการเวลาใช่ไหมครับพี่ขวัญพอเหมือนที่บอกครับว่าถ้าใจเราจะเอาอ่ะพระเจ้าเขาจะจัดสรรเวลาให้เราเอง จากพนักงานออฟฟิศ comfort zone เนาะเสาร์อาทิตย์ก็คือทิ้งตัวตายเลยไม่ทำงานอยากจะนอนดูซีรีส์นี่โง่ๆอยู่ ก็จัดสรรเวลาให้กับตัวเองครับพี่ขวัญวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับให้เวลากับประกัน 100% เลยเพื่อนชวนเที่ยวไม่เที่ยวฉันไปขายประกันฉันออกไปหาลูกค้าไปนำเสนอประกันลูกค้าไปปิดเคสอย่างเงี้ยครับเลิกงานหลังเวลาช่วงทำงานจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหม
อืม
พักกลางวันอ่ะเราใช้เวลาตรงนี้ให้เป็นเลยเที่ยงถึงบ่ายโมงเนี่ยจากที่เราทานข้าวกับกลุ่มฝ่ายบุคคลต้องย้ายไปทานข้าวกับทางการเงินบ้างไฟแนนซ์บ้าง marketing บ้างอย่างเงี้ยครับซึ่งเราเจอคนใหม่ๆแล้วเราก็มีโอกาสในการเปิดการขายด้วยครับพี่ขวัญ เสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ตลาดธรรมชาติเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเมื่อเราแบบ ออกตลาดมากพอมันเหมือนเราหว่านพืชนะฮะวันนี้ถ้าเราหว่านพืชมากพอน่ะแล้วเราก็ มีลูกค้าที่เริ่มเคลมแล้วก็เริ่มบอกต่อใช้ดีบอกต่อมันก็จะเป็นตลาดลูกค้าแนะนำ ซึ่งตอนแรกต้องขายเยอะมากแล้วก็เจอคนเยอะมากทีเนี้ยพอมันเยอะมากปุ๊บเนี่ยลูกค้าเคลมลูกค้าเริ่มแนะนำบอกต่อเราบริการดีมันก็เลยเป็นลูกค้าบอกต่อด้วยอย่างเงี้ยครับพี่ขวัญ มันจะมีตลาดแนะนำบอกต่อที่คนตามมา
นะคะก็คือใช้เวลา ใช่ต้องบอกว่าทุกเวลาที่มีใช้ให้เป็นประโยชน์ช่วงเช้าก่อนเข้างานช่วงเที่ยงช่วงเย็นและเสาร์อาทิตย์เต็มเอียดเลยเนาะแล้วใช้เวลากี่ปีคะที่ตัดสินใจออกมา
ใช่ครับ
full time
อืม <laughs> คือจริงๆแล้วต้องปรับขึ้นตำแหน่ง1 ตุลา 60ใช่ไหมพี่ขวัญแล้วก็ขึ้นตำแหน่งแล้วนะ เหมือนที่บอกว่าการขึ้นตำแหน่งปุ๊บเนี่ยมันมีรายได้จากเอเจนต์หนึ่งทางอ่ะเราจะได้ประมาณป๊อกเด้ง3เด้งเล่นป๊อกเด้งได้เป็น3เด้งทีเนี้ย
ค่ะ
มันก็เริ่มเห็นพี่ขวัญพอเราปรับตำแหน่งเดือนแรกปุ๊บเนี่ย เดือนที่2อ่ะมีเงินผ่อนดาวน์รถเลยนะ
โอ้
จากที่แบบว่าขอใช้รถขอมีรถก่อนเพราะว่ามันต้องไปหาประกันลูกค้ามันต้องขับรถใช่ปะ ขับรถนั่งรถเมล์ไปมันเดี๋ยวมันไม่ทันไงก็ต้องดาวน์รถก่อนทีเนี้ย
แสดงว่าเห็นรายได้หลักแสนเลยพอขึ้นตำแหน่งก็เห็นรายได้หลักแสนไปดาวน์รถได้เลย
พอ ใช่ครับพี่ขวัญทีเนี้ยมันก็อยู่นานอยู่อย่างเงี้ย ขึ้นตำแหน่งปุ๊บทำงานโคตรประจำ อย่างเงี้ยประมาณ1 ปีอ่ะแต่ตอนนั้นอ่ะเหนื่อยมากทั้งดูแลทีมงานดูแลลูกค้าแล้วก็ไหนจะต้องแบบขายเองอีกแล้วก็ อยากจะออกอ่ะแต่มันออกไม่ได้เพราะอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าอาจจะติด comfort zone มา16 ปีมันไปไม่ได้อะครับพี่ขวัญทีเนี้ย มันมีวันหนึ่งงาน V-Day เราก็โพสต์ว่าเราติดงาน V-Day โพสต์ในโซเชียลนะครับตื่นเช้ามาทำงานปุ๊บเอากระเป๋าวาง หัวหน้าฝ่ายบุคคลบอกว่าต้องแต่งมาพบพี่ที่ห้องหน่อยครับแล้วก็เรียก manager อีกคนเข้ามานั่งฟังด้วยเสร็จแล้วก็ นั่งเขาเงียบห้องนั้นปกติมันเงียบมากนะพี่ขวัญปกติแล้วก็ไม่เคยตื่นเต้นมากเขาบอกว่า ทำอะไรอยู่รู้ไหม คุณอยู่ทำงานฝ่ายทรัพยากรบุคคลคุณมีหน้าที่ถือกฎระเบียบของบริษัทน่ะ คุณเป็นตัวอย่างที่ มันไม่เหมาะสมกับการเป็นฝ่ายบุคคลคุณไปขายงานประกันภาพลักษณ์ของคุณเติบโตคุณเอางานประจำเอาเวลาประจำไปทำงานประกันหรือเปล่าวันนี้ พี่จะให้ต้องเลือกระหว่างทำงานประจำกับหรือทำงานประจำนะปิดเฟซทุกอย่างปิดโซเชียลทุกอย่าง
อืม
แล้วก็อีกฝั่งนึงก็คือ ลาออกเพื่อไปเป็นประกันพนักงานประจำ full time พี่ขวัญ วันนั้นอะเงินเดือน 35,000 แต่งานประกันมันมารอเราแล้ว3 เท่าอะเป็นพี่ขวัญจะเลือกอะไร
โอ้ ไม่ต้องคิดแล้วค่ะตอนนั้น
มันก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่เราเลือกได้อะณตอนนั้นอะถ้าเกิดว่าวันนั้นเรายังทำไม่มากพออะ เราอาจจะต้องกลับไปเป็นพนักงานประจำอะแล้วรู้ไหมว่าการที่เรา
อืม
มีลงโทษอยู่ครั้งหนึ่งอะมันจะเน่าไปทั้งปีหมายความว่าเราจะไม่มีการปรับโปรโมทเลยทั้ง 5 ปีที่ผ่านตลอด5
อืม
ปีข้างหน้าก็บอกว่างั้นต้องขอตัดสินใจลาออกครับ30 วันตามระเบียบบริษัทเลยก็คือพฤศจิกาลาออกเลยครับพี่ขวัญ
ก็คือตัดสินใจมา full time และเห็นบอกว่าพอมามีชีวิต full time ประสบความสำเร็จเติบโตแล้วกลับไป ดูแลที่บ้านได้ดีขึ้นที่เป็นความภาคภูมิใจมากๆอ่ะเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ครับพอเราออกมาเป็นผู้บริหารแบบ full time 1 มกราก็ตั้งต้นเลยว่าเข้าสู่การเรียนรู้ตามระบบของ Victory ครับเข้างานเข้าไปเรียน วันจันทร์อะ
full time
full time ตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ครับแล้วก็ เริ่มมีการพัฒนาเรื่องงานขายที่ดีขึ้นก็คือลงงานขายกับลูกค้าที่ดีขึ้นลูกค้ามีเวลาต้องการตอนไหนเราก็ไปเจอได้มีเวลาในการ management ทีมงานดูแลทีมงานได้เต็มที่มีการช่วยเหลือทีมงานได้มากขึ้นเงี้ยครับแล้วก็รวมถึงการแบ่งตัวเองไปพัฒนาความรู้ด้วยครับพอ
อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าหนึ่งเราถูกพัฒนาตัวเองทั้งการทำงานก็คือมีการจัดสรรตัวเองเวลาทำงานที่ดีขึ้นเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบว่าไปสายไปตลอดแต่ตอนนี้เราเริ่มมีเวลาที่ดีขึ้นครับแล้วก็ทัศนคติมันดีขึ้นซึ่งเราอยู่ในกลุ่มพลังงานที่เขามีความคิดบวกอ่ะ เราก็ได้กลายเป็นคนคิดบวกไปด้วยไงครับแล้วก็ เรื่องการบริหารทีมงานเราจากที่เคยแบบไม่เคยบริหารทีมงานเลยอ่ะเราก็ต้องมีเรียนเรื่องการบริหารทีมงานครับแล้วก็เรื่องการเงินครับพี่ขวัญบัตรเครดิต 7ใบที่เป็นหนี้อยู่นะครับตองแต่งเริ่มทยอยปิดณตอนนี้ไม่มีบัตรเครดิตสักใบเลยครับพี่ขวัญ
อืม เยี่ยมมากแล้วเห็นบอกว่ากลับไปเคลียร์หนี้ที่บ้านด้วยยังไงคะ
ก็พอบัตรเครดิตเสร็จปุ๊บหนี้กยศครับพี่ขวัญประมาณ140,000กยศก็ต้องก็โทรไปแล้วก็ขอปิดยอดทั้งหมดเลย140,000กว่าบาทแล้วปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย โฉนดที่ดินหนี้สินที่พี่ทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับเป็นโฉนดที่ดินมรดกเนาะที่จังหวัดน่านอยู่แบงก์มามากกว่า15ปีไม่เคยจับตัวจริงเลยปลายปีที่ผ่านมาตองก็เลยไปถอนโฉนดกับพ่อแม่ครับ4ใบทั้งหมดเป็นของที่ดินมรดกของตายายครับก็ให้เขาไปจัดสรรแบ่งได้เรียบร้อยครับพี่ขวัญซึ่งอันนี้ต้องแบบภูมิใจมากๆเลยครับ
ไหวมาก ส่งหัวใจรัวๆนี่ฟังนะพี่น้ำตาจะไหลนะคือรู้สึกว่า โอ้ยชีวิตคือมันพลิกนะจากการที่เจ้านายเรียกไปคุยว่าสรุปจะไปต่อหรือจะลาออกหรือจะอะไรนึกออกไหมแล้วเราตัดสินใจเลือกถูกทางแล้วกลับมาชีวิตเปลี่ยนเนาะวันนี้ชีวิตตองแต่งเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนไปครับก็คือเหมือนที่บอกครับว่าตอนนี้การเงินเราก็ดีขึ้นมีการวางแผนออมเงินบำนาญแล้วก็สุขภาพให้ตัวเองสักเล่มหนึ่งแล้วก็ เปลี่ยนไปเรื่อง ไลฟ์สไตล์ที่เราจะกลับไปดูแลพ่อแม่ครับพี่ขวัญพ่อแม่เราสามารถให้เงินเดือนใช้เมื่อก่อนเคยไปยืมใช่ป่ะตอนนี้เริ่มมีเงินให้พ่อกับแม่เริ่มพาเขาไปท่องเที่ยว เริ่มพาตัวเองไปท่องเที่ยวในวันธรรมดาได้หรือไปต่างประเทศได้นะตอนนี้ครับแล้วก็ ตอนนี้ต้องแต่งเริ่มส่งความมั่งคั่งให้กับคนรอบข้างเราก็คือเริ่มสร้างทีมเหมือนเราเห็นนะครับว่าวันนี้เราเห็นอาชีพนี้มันดีอ่ะมันมีรายได้จริงๆนะมันพลิกชีวิตจริงๆอ่ะวันนี้เราต้องก็เลยไปบอกส่งต่อแล้วก็ ได้พบปะสังคมหลายระดับมากขึ้น ไปท่องเที่ยวต่างประเทศกับลูกค้าได้ ลูกค้าชวนไปปารีสสวิตก็สามารถไปกับลูกค้าได้อย่างนี้พี่ขวัญก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืม
ตัวเองน่ะเปลี่ยนแปลงไปแบบ360องศาเลยอย่างเงี้ยครับ
ยอดเยี่ยมมากๆนะคะถือเป็นความภาคภูมิใจมากๆค่ะวันนี้ต่องแต่งอยากจะบอกอะไรทุกคนที่มาในห้องนี้โดยเฉพาะกลุ่มคนใหม่เนาะคนที่อาจจะยังเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วอาจจะอยู่ในช่วงวัฏจักรแบบที่ต่องแต่งเจออยากจะบอกอะไรกับทุกคนค่ะ
ครับเหมือนที่ขวัญบอกครับว่าอาชีพธุรกิจประกันนะครับมันจะเริ่มมาจะแบบมาแรกๆแล้วเราจะรวยเลยมันเป็นไปไม่ได้เราต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นจากศูนย์ก่อนแล้วก็ลงมือทำให้มันมากที่สุดครับมันจะนิ่งก็ต่อเมื่อเราอยู่ในปีที่3พอปีที่3ปุ๊บเนี่ยถ้าเราอยู่อาชีพที่มั่นคงพอเนี่ยปีที่3ปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มแบบรายได้ดีขึ้นลูกค้าเก่าเริ่มกลับมาลูกค้าที่เคยแนะนำขายไปเนี่ยเริ่มกลับมาค่อนข้างเยอะมากเลยครับแล้วก็ วันนี้ หากทุกท่านที่มาฟังในห้อง Open House อะครับวันนี้ทุกคนมาถูกทางนะทุกคนเพราะว่าที่เนี่ย Victory หรือ Allianz เนี่ยเป็นผืนดินที่ดีที่สมบูรณ์ครับถ้าทุกท่านเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับ หากผืนดินที่ดีมาเจอเมล็ดพันธุ์ที่ดีต้องแต่งรับรองว่าทุกท่านเติบโตและมั่นคงเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับพี่ขวัญขอบคุณครับทุกท่านครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ รัวมือนะคะต้องบอกว่าพี่ขวัญก็เพิ่งมีโอกาสฟังต่องแต่งแบบละเอียด ครั้งนี้เหมือนกันนะเราก็ไม่เคยได้คุยกันบอกโอ้น้องมีชีวิตที่ต้องบอกว่าเป็น story ที่น่าสนใจมากๆซึ่งใครที่ทำงานประจำก็อาจจะเจอ moment นี้อยู่นะคะอาจจะไม่รุนแรงขนาดตองแต่งนะหรือบางคนอาจจะหนักกว่าก็ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าวันนี้อยากให้ตองแต่งเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจนะว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะติดปัญหาอะไรในชีวิตนะคะคุณทำงานคุณรู้สึกแบบอยู่ใน comfort zone แล้วไม่กล้าเปลี่ยนแปลงวันนี้ตองแต่งพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าถ้าทุ่มเทเวลามากพอแล้วคุณตั้งใจมากพอที่นี่มีระบบที่จะช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนชีวิตนะคะแล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นได้จริงๆนะคะส่งหัวใจรัวๆให้กับวิทยากรของเรานะคะฟังพี่ตองแต่งแล้วได้แรงบันดาลใจอะไรพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะเป็นกำลังใจเป็นคำขอบคุณให้กับวิทยากรนะคะอยากจะขอบคุณอะไรวิทยากรพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ